สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้ะมื้อนี้รถจะพาพี่น้องมาดองผักเสี้ยนจ้า ตามไปเบิ่งกันเลยจ้า เตรียมดองผักเสี้ยนพี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ล้างผักเสี้ยนมาแล้วเรียบร้อย เฮาก็แช่น้ำเกลือ หรือว่าแช่เกลือไว้พี่น้องจ้า นี่เลย บ่ต้องย้านเค็มนะคะ ใส่เกลือลงไปหลายๆนะคะ แช่เกลือไว้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงจ้าพี่น้อง ใส่เกลือลงไปแล้ว โรยอันใส่น้ำน้ำเกลือลงไปแล้วนะจ๊ะ ทางใต้นะคะ พี่น้องจ้าแต่ว่าเพิ่นบ่ทันท่วมผักลูกก็เลย ต้องเอาเกลือใส่ใหม่อีกจ้ะ เทลงไปแบบนี้นะคะ ให้น้ำเพิ่นท่วม น้ำท่วมผักจ้ะพี่น้อง แล้วก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะจ้ะพี่น้องจ้า เฮาจังมาเบิ่งกันนะคะ นี่ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ แล้วก็เคล็ดลับดีๆในการดองผักเสี้ยนให้ได้อยู่โดนพี่น้อง ให้รสชาติดีนะคะ ก็คือเป็นการดอง มัก มักเกลือไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนพี่น้องจ้า เคล็ดลับตรงนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ผักเสี้ยนเฮานั้น มีความกรอบนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ตัวเกลือเองนะคะ จะไป ดูดเอา กลิ่นเหม็นเขียวของผักเสี้ยนจะออกจ้ะพี่น้องจ้า พอเฮาแช่ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ น้ำของ น้ำเกลือที่เฮาแช่ผักเสี้ยนไว้ เพิ่นสิมีสีเขียวๆแหน่จักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ้านั่นล่ะคือน้ำเขียวเพิ่นออกนะคะ พี่น้องจ้า เป็นเคล็ดลับเพื่อให้ผักเสี้ยนกรอบนั่นเองจ้ะ นี่ สูตรนี้ดีนักหนานะคะ ก็เลยเอามาฝากมาตอน พี พี เอฟ ซี นะจ๊ะ ถ้าดองสูตรนี้นะจ๊ะผักเสี้ยนจะบ่หยาบเลยพี่น้องจ้ะจะกินอร่อยนะคะ จะบ่คือแบบคั้นจ้ะถ้าคั้นเพิ่นสิหยาบพี่น้อง แต่ถ้าดองแบบนี้เพิ่นจะกรอบจ้ะแล้วก็ สามารถเก็บไว้ได้โดนล่ะค่ะรสชาติก็จะบ่เสียนำจ้ะพี่น้องจ้ะเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ซาวข้าวพี่น้องจ้า มื้อนี้รถมาข้าวเหนียวนะจ๊ะ นี่ มาไว้แต่มื้อคืนนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เพื่อว่าหยังเพื่อว่าโลดน่ะจะเอาน้ำเข้ามาไปดองผักเสี้ยนพี่น้อง เที่ยวก่อนโลดใส่ข้าวเจ้าดองนะจ๊ะรอบนี้โลกก็เลยจะใส่ข้าวเหนียวดองจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เลย ข้าวเหนียว น้ำข้าวมาข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวที่เฮาเอามามานะคะ พี่น้องเฮาก็ล้างทำความสะอาดไปทิ่มไปจักสองสามน้ำก่อนเด้อจ้ะ ล้างน้ำทิ่มไปสองสามน้ำแล้วบาดนี้ลูกก็ใส่ใส่น้ำร้อนแช่จ้ะพี่น้องจ้ะ ที่สาเหตุที่ใส่น้ำร้อนแช่เพราะว่าหนึ่งก็คือจะให้ข้าวน่ะเพิ่นนุ่มลงไปอีกนะจ๊ะแล้วก็สองก็คือ เอ่อ ยางของข้าวเหนียวเนี่ยจ้ะ เพิ่นจะออกมาในน้ำข้าวม่านี่หลายขึ้นค่ะ เพราะว่าโรสต้องการน้ำข้าวม่าไปดองผักเสี้ยนนะคะพี่น้องจ้ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะคะพี่น้อง เพราะว่าพอเวลาเราใส่ข้าวเหนียว เอ่อ ดองผักเสี้ยน ก็จะได้ความกลมกล่อมมากขึ้นจ้ะพี่น้อง แตกต่างจากที่เราใส่ข้าวน้ำข้าวม่าข้าวเจ้านะคะ น้ำข้าวม่าข้าวเจ้านี่ เพิ่นจะแซ่บคือกันจ้ะ แต่ว่าความนัวความกลมกล่อมเนี่ยสิกลมกล่อมหน่อยกว่าข้าวเหนียวนั่นเองจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือหนึ่งเคล็ดลับของโรสเวลาโรสใส่ เอ่อ น้ำข้าวม่าดองผักเสี้ยนนะจ๊ะ ว่าดองผักเสี้ยนแนวใดให้แซ่บนะคะพี่น้องจ้ะ แซ่บแน่นอนนะคะ นี่ นี่เลยนะคะ เคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี จ้ะ นี่ละ เดี๋ยวโรสก็จะเอาน้ำเข้ามานะคะ รสต้มข้าวม่าของโรสแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็พักไว้ให้เพิ่นเย็นโตลงนะคะ ก่อนที่เราจะดองผักเสี้ยนจ้ะ มาเบิ่งนะคะว่าแช่เกลือแล้วเป็นจั่งใด ยี่สิบสี่ชั่วโมงหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ นี่เลยเดี๋ยวโรสจะเอามาล้างน้ำ น้ำออกนะคะ ล้างน้ำเกลือนี่ออกนะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ น้ำแช่ของส้มผัก เอ้ย ผักเสี้ยนที่โรสแช่น้ำเกลือไว้ เพิ่นจะมีน้ำสีเขียวๆพี่น้อง นี่เห็นบ่ น้ำเพิ่นจะเป็นสีเขียวๆนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำผักเสี้ยนพี่น้อง นี่น้ำเขียว น้ำมิ้นเขียวเพิ่นก็จะออกมาจ้ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือไว้ เดี๋ยวลูกขอล้างต่อก่อนนะจ๊ะ พี่น้องจะเห็นว่าผักเสี้ยนนะคะ พอเวลาเราแช่น้ำเกลือแล้วพี่น้องผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ผักเสี้ยนเราจะมีความเขียว เขียวขึ้นโดยซ้ำพี่น้อง เพราะว่าปกติผักเสี้ยนที่เราเก็บมาเป็นผักเสี้ยนก้านสีแดงนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าพอแช่ พอแช่กับ พอเราเอาไปแช่เกลือนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้ว ผักเสี้ยนนะจ๊ะ ก็จะกลายเป็นสีเขียวพี่น้องจ้านี่ สีเพิ่นจะกลายเป็นสีเขียว สวยแบบนี้เลยจ้ะ นี่ จากที่ก้านสีแดงเนาะจ้ะเนาะ ที่เราบอกว่าผักเสี้ยนก้านสีแดงอะจ้ะ ก้านเพิ่นสีแดงเพิ่นก็จะกลายเป็นเขียวขึ้นนั่นเองพี่น้องจ้ะ สีเพิ่นก็จะสดขึ้นมาแบบนี้จ้ะพี่น้อง บาดนี้นี่เราสิล้างน้ำให้เกลี้ยงเลยจ้ะ ล้างน้ำเกลือออกหลายๆน้ำนะคะ จนกว่าสิเซาเค็มซีมเบิ่งนะคะ พี่น้องจ้ะ นี่คืออีกหนึ่งขั้นตอนที่เฮ็ดให้ผักเสี้ยนเฮากรอบอร่อยจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิบ่ซ้ำนะคะ เคล็ดลับดีๆนี่ก็มาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนได้เบิ่งนำนะคะ บัดหาพี่น้องอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ผักเสี้ยนดองจ้า พี่น้องรสล่างผักเสี้ยนรสแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะแช่น้ำดองจ้า เพราะว่ารสได้ปรุงน้ำดองไว้แล้วเรียบร้อยจ้า เทน้ำ น้ำข้าวม่าที่ต้มแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องพร้อมกับปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่รสต้มแล้วก็ปล่อยให้เพิ่นเย็น ย้ำนะคะ ขั้นตอนนี้น้ำต้มข้าวม่าต้องเย็นเท่านั้นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ต้องให้น้ำข้าวม่าเย็นซะก่อน อันนี้เพิ่นเย็นแล้วนะจ๊ะ ลูกก็จะเอามาเทใส่ผักเสี้ยนนะคะ ที่รสล้างแล้วเรียบร้อย รอบนี้ลูกก็ได้สอง สองกระปุกจ้ะพี่น้อง สองกระปุกใหญ่ๆเลยนะคะ แค่นี้ละจ้ะพี่น้องจ้า บาดที่นี้เราก็ปิดฝาไว้จ้ะ ให้เพิ่นท่วมนะจ๊ะ ให้เพิ่นท่วมกับกับผักเสี้ยนเฮาดีแล้ว ถ้ายังบ่ทันท่วมก็ใส่ลงไปอีกน้อยนึงพี่น้อง เฮาก็จะได้ น้ำดองผักเสี้ยนจ้ะ นี่เลยจ้ะ แล้วก็ปิดฝาไว้พี่น้องจ้ะ ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องธรรมดา หรืออุณหภูมิห้องปกติเด้อจ้ะ ประมาณ สามถึงห้ามื้อ เฮาจังมาเบิ่งจ้ะ แต่ของโลดนี่ ช่วงนี้อากาศก็จะมีอุ่นแน่หนาวแน่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอีกสามมื้อโลดจะมาเปิดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาคลิปหน้าเฮาจังมาเบิ่งกันนะคะ ว่าดองผักเสี้ยนเฮาเป็นจั่งใดหลังจากสามมื้อจ้ะพี่น้อง นี่เลย กินง่ายอยู่ง่าย Easy Easy กินง่ายอยู่ง่ายในต่างแดนจ้ะพี่น้องจ้า จังรอเบิ่งตอนต่อไปจ้า มาซีมเบิ่งส้มผักแล้วพี่น้อง อันนี้นี่ได้สี่มื้อเด้อจ้ะ แทง เราสิบอกว่า มีอยู่สองกระปุกเด้อพี่น้อง แทงเบิ่งหน้าตานะคะ หน้ากระตาจะออกมาประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า ส้มผักเสี้ยนของเฮานะคะ พี่น้องจ้า เดี๋ยวเราจะซีมเบิ่งนะคะว่าโอเคแล้วยัง โอ้ยสีสวยขนาดพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะมาซีมเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องว่าส้มผักเป็นจังใด อืมพี่น้องจ้า สุดยอดแห้ง รอบนี้แซ่บก็รอบที่แล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่ารอบนี้รสหมักด้วยน้ำซาวข้าวข้าวเหนียวเด้อจ้ะพี่น้องจ้า น้ำซาวข้าวข้าวเหนียว แล้วก็ บอกได้เลยว่าสองอันนะคะ รอบที่แล้วเป็นข้าวสวย เป็นข้าวเจ้านะคะ พี่น้องก็แซ่บประมาณนึงนะคะ แต่เมื่อดองด้วยข้าวเหนียวพี่น้องจ้า ความแซ่บจะเพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะพี่น้อง เพราะเพิ่นจะกลมกล่อมจ้ะพี่น้อง แล้วรวมถึงสีนำเด้อจ้ะ สีเพิ่นเห็นบ่ สีเพิ่นจะสวยกว่าข้าวสวยจ้ะพี่น้อง สีเพิ่นจะมีความ มีความ สีเข้มแล้วก็ออกเหลืองดีจ้ะ การันตีจ้า ส้มผักเสี้ยนแซ่บมากจ้ะพี่น้องค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้า พบเจอกับรถได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า